อาจารย์พูดค้างไว้ว่าจิตมันไปเกิด เราไปกับจิตทีนี้อุบายวางจิตนี่คร่าวๆได้ไหมครับอาจารย์
อุบายวางจิตเหรออยู่กับลมเหมือนเดิมง่ายๆ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับไม่มีทางรู้เลยว่าจิตเกิดดับ แต่พวกเราได้สดับแล้วในสังสารเนี่ยจะมีโอกาสที่เห็นจิตเกิดดับ วิธีในการดูจิตเกิดดับคือเอาจิตอยู่กับลมหายใจ เวลาจิตอยู่กับลมหายใจเนี่ยมีสองธรรมธาตุทำงานด้วยกัน คือมีลมหายใจวายโยธาตุ กับ วิญญาณคือจิตที่มารู้ลมหายใจ แค่นี้เห็นจิตแล้ว ตัวนี้เป็นจิตแล้วเป็นวิญญาณขันธ์เป็นกิริยาที่รู้แจ้งรู้ว่าตอนนี้ กำลังมีลมไหลเข้าไหลออก เห็นไหม แล้วถ้าโยมไม่รู้ลมเมื่อไหร่ แสดงว่า จิตดับไปแล้ว จิตดวงใหม่ไปรู้ความคิดความนึก แล้วเราดึงกลับมาจิตที่ไปรู้ความนึกความคิดจะดับไป แล้วจิตดวงใหม่จะมารู้ที่กายนี้ จิตเกิดดับตลอด ถ้ายังไม่ชัดการเกิดดับให้เห็นความเปลี่ยนแปลงจิตเป็นอนิจจังเปลี่ยนตลอดไม่อยู่นิ่ง โยมจะยืนเดินนั่งนอนจะเจ็บจะป่วยจะหลับจะสุขภาพดีจิตก็เกิดดับมาไปตลอดไม่เคยพักผ่อนเลย ดังนั้นวิธีพักผ่อนจิตทำง่ายๆจับมาอยู่กับลมหายใจ จิตได้หยุดเลย พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือน บุรุษจับสัตว์6ชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียว กับเสาเขื่อนเสาหลัก พระเจ้าบอกจับงู จับนกจับจระเข้ จับสุนัขจับสุนัขจิ้งจอกจับลิง พอจับมันมัดเอาเชือกมัดแล้วก็มัดกับเสาอีกที เนี่ยโยมมามัดกับเสากลางศาลาเนี่ยเสาเขื่อนเสาหลัก มัดเสร็จแล้วเป็นยังไง งูจะเลื้อยเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศสุนัขจะวิ่งเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า มันก็จะยื้อยุดฉุดกันไป ฉุดไปฉุดมาที่สุดเป็นยังไง หมดแรง พอมันหมดแรงมันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสา <laughs> ไปไหนไม่ได้ หมดแรง พระเจ้าบอกฉันใดก็ฉันนั้นกายคตาสติ เวลาเธอเอาจิตมาตั้งอยู่กับกาย ฝึกไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยฝึกไปฝึกไปเดี๋ยวมันจะเวลาโยมทำปุ๊บเนี่ยมันจะไม่อยู่นะ โยมจะรู้สึกโอ้โหฉันฟุ้งซ่านจังเลยจิตฉันคุมไม่ได้จิตฉันไวมากเลยคงทำไม่ได้หรอก ไม่ต้องสนใจโยมมีหน้าที่ดึงมันกลับมาดึงมันกลับมามันไปก็เด้งเจอเสาเขื่อนเสาหลักคือกายเนี่ย เด้งกลับเด้งกลับเด้งกลับตลอดที่สุดมันหมดแรง จิตก็จะสงบอยู่กับกายได้ แค่นี้สามารถปรินิพพานได้นะ มุมที่สองพระพุทธเจ้าบอกจับสัตว์หกชนิดนี้มาเหมือนกัน แต่ไม่ผูกกับเสานะ เอามาผูกเป็นปมในท่ามกลาง จับไอ้หกตัวเนี่ยมาผูกเป็นปมซะเป็นยังไงล่ะสนุกละทีเนี้ย จระเข้ก็จะลากไอ้พวกห้าตัวนี้ลงน้ำอันถ้านกตัวใหญ่จะลากไอ้ห้าตัวลอยไปในอากาศนะ ถ้าลิงตัวใหญ่ก็ลิงก็จะดึงไอ้พวกนี้เข้าป่าไป อันนี้เรียกว่าการไม่สำรวมอินทรีย์ ตาจะฉุดภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง จมูกจะฉุดเธอไปหากลิ่นที่น่าพอใจกลิ่นที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยงเนี่ยตัวไหนมีกำลังมากกว่าเวลาใดที่ อายตนะใดมีกำลังมากมันจะดึงเราไป ดึงเราไปนี่เห็นไหม บางคนก็ถูกใจดึงไปร้องไห้คร่ำครวญคิดแต่เรื่องอดีตเศร้าๆไม่ดีมีแต่ทุกข์ใจใช่ไหม บางคนก็นึกเรื่องดีก็สนุกหัวเราะอยู่คนเดียวอย่างนี้ เนี่ยธรรมารมณ์ ต้องให้แก้ยังไงดึงจิตกลับมารู้ลมเข้าไว้ไม่ต้องสนใจอะไร ฝึกอย่างนี้อย่างเดียวดึงกลับดึงกลับดึงกลับเรื่อยๆ จะเกิดอุปนิสัยความเคยชิน ในการละการสร้างภพ ภพคือที่ตั้งของจิต จิตไปตั้งในอารมณ์ใดพระเจ้าบอกนั่นเรียกว่าภพ แต่นั้นภพให้เข้าใจให้ถูกต้องว่าภพไม่ใช่แค่ร่างกายนี้ตายแล้วได้ร่างกายใหม่ น้อยไป ใจไปตั้งอยู่ที่ไหนใจมันตั้งสี่ธาตุใช่ไหมที่เราทราบตั้งในกายบ้าง เวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างใจตั้งที่ไหนที่นั้นเรียกว่าที่ตั้งของจิตหรือเรียกว่าภพ นี่ภพคือสถานที่ตั้งของใจนั่นเองที่ตั้งของจิต ที่ที่จิตอาศัยเพื่อสร้างการเกิด เปรียบเหมือนเมล็ดพืช พระองค์เปรียบเหมือนเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนา เมล็ดพืชก็จะงอกขึ้น งอกด้วยน้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะเพลินพอใจ น้ำรดเมล็ดพืชเมล็ดพืชงอกขึ้น เมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนา เรียกว่ามีที่ตั้ง งอกขึ้นมาเรียกว่า ชาติการเกิดดังนั้นเวลามีที่ตั้งเรียกว่าภพงอกขึ้นเรียกชาติคือเพลินพอใจเรียกว่าชาติหรือเรียกว่าจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินนี่คือชาติจบด้วยชรามรณะจิตจะดับจิตดวงใหม่เกิดจิตเกิดดับตลอดเวลา พระเจ้าบอกจิตเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดดับตลอดเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดอย่างนี้ ดังนั้นจิตไม่ใช่ของเราพระพุทธเจ้าบอก ใจจิตวิญญาณไม่ใช่ของเรากายก็ไม่ใช่ เวทนาก็ไม่ใช่สัญญาไม่ใช่สังขารไม่ใช่นะแบบที่โยมก็บอกไม่มีอะไรเป็นของเรา ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย และเราจริงๆคืออะไร เราจริงๆคือผู้ยึดติดผู้ยึดติดคืออะไร ฝั่งที่เรามายึดติดเนี่ยคือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณห้าตัวเนี้ย พระเจ้าเรียกสังขตธรรมธรรมะที่ถูกปรุงแต่งได้คุณสมบัติคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างปรากฏเสื่อมเรื่อยๆ อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่เกิดไม่ปรากฏ ดังนั้นจริงๆแล้วพวกเราทุกคนมีสภาวะของความไม่ตายอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพียงแต่เราตอนเนี้ยไม่รู้ว่ากายเนี่ยไม่ใช่เราไม่รู้ว่าใจเนี่ยไม่ใช่เราดันมาพอใจกับกายมาพอใจกับจิตมาพอใจกับสุขทุกข์อุเบกขามาพอใจกับความจำได้หมายรู้มาพอใจกับความคิดปรุงแต่ง เรากำลังพอใจในสิ่งที่ไม่ใช่เรา และเมื่อเรายึดตรงนี้แล้วเรายึดแบบไม่ปล่อย มันก็เลยไม่รู้จักตัวเองว่าตัวเองเป็นสภาพที่ไม่ตายอยู่เดิม ดังนั้นการได้นิพพานหรือการหลุดพ้นไม่ได้ไปได้อะไรของใหม่มาไม่ใช่เป็นการกลับไปสู่สภาพเดิมของตัวเอง เข้าใจไหมสภาพเดิมที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีอยู่แล้วแต่ดันมาหลงยึดให้ของแก่เจ็บตาย ซึ่งเราแก่เจ็บตายเนี่ยเปลี่ยนมากี่ภพแล้วใช่ไหม เกิดเป็นโคกระบือแพะแก่ไก่เกิดเป็นคนรวยคนจนเป็นพี่ชายน้องชายพี่หญิงน้องหญิง เป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนพิการตลอดกาลยาวนาน เราก็ลืมตลอด เพราะเราไม่ได้สดับในคำตถาคตไม่ได้ฝึกฝน ดังนั้นชาตินี้อาจจะเป็นชาติท้ายๆของพวกเรานะภพชาติเริ่มมีจำกัดนะเริ่มมีจำกัดแล้วโยมได้สดับนี่ยังไงก็ รอดละในสังสารวัฏเนี่ย ไม่วันใดวันหนึ่งโยมต้องรู้ว่าจิตเกิดดับแน่นอน นะซึ่งพระเจ้าบอกเราทั้งหลายเนี่ยถูกจิตเนี่ยคดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน เหมือนบุรุษที่ตาบอดแต่กำเนิด ถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดีชายตาบอดแต่กำเนิดคนก็มีคนเอาผ้าขาวเนื้อ ผ้ามาห่มให้บอกนี่ผ้าขาวเนื้อดีปราศจากมลทินเป็นของงดงามห่มซะนะ ชายตาบอดแต่กำเนิดก็ห่มมาตลอดเลย แล้วเที่ยวป่าวประกาศร้องให้กับคนอื่นทราบว่าฉันกำลังห่มผ้าขาวเนื้อดีปราศจากมลทิน แต่พอปรากฏว่ามีหมอมาผ่าตัด ให้ชายคนนี้ หายตาบอด ชายคนนี้กลับเห็นว่าโอ้มันเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นสกปรกมาก ชายคนนี้ทำยังไงทิ้งไหมทิ้งเขาจะทิ้งผ้านี้ทันทีแล้วเขาจะคิดหมายมั่นบุรุษที่หลอกลวงเขาว่า ไอ้คนแง่แหมมันน่าฆ่าแต่มันหลอกเรามาตลอดกาลยาวนาน เหมือนกัน พระเจ้าบอกเราเนี่ยถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวง เราคิดว่าอุ้ยจิตของเราจิตดีจิตใสสะอาดทำสมาธิได้จิตผ่องใสนะตั้งมั่นดีจิตไม่ใช่ของเราเลย มันโกหกตลอด ดังนั้น ธรรมชาติทั้งห้าพระเจ้าให้ปฏิเสธว่าไม่ใช่ของเรา เพราะยังไงเราก็ต้องทิ้งมัน นะยังไงโยมก็ต้องทิ้งลูกตาโยมต้องทิ้งหูต้องทิ้งจมูกต้องทิ้งกายถูกต้องไหม สัตว์ต้องทอดทิ้งร่าง เอาไว้ อายตนะเราต้องแตกทำลาย นะยังไงเนี่ยตายมีแน่นอน แต่ตายแล้วไปไหนมีใครอธิบายเรื่องนี้ให้เราฟังบ้างไหม ไม่ค่อยมีใช่ไหม ศาสตร์ทางโลกก็แค่เราได้ประคับประคองชีวิตไปวันๆใช่ไหม ก่อนที่จะตาย แต่ตายแล้วใครจะขวนขวายว่าเอ๊ะตายจะรอดตายทำยังไง ไม่มีใครคิดนะน้อย ดังนั้นพวกฤาษีโยคีต่างๆที่ออกบวชเนี่ย พวกนี้คิดนอกกรอบไม่ตายมีไหม ก็เลยหาวิธีไม่ตายไงพระเจ้าเราก็คิดเหมือนกัน เอ๊ะตายมีไม่ตายมันต้องมีนะ แล้วพระเจ้าจะทำยังไง ในเมื่อ ออกบวชมาทีหลังเขาก็ลองทำตามแบบเขาก่อน กินอุจจาระวัวควายเป็นอาหาร ไม่สำเร็จ เดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นพวกบูชาน้ำเขาคิดว่ากระแสน้ำจะพัดพาบาปกรรมลอยออกไปได้ ไม่สำเร็จ นั่งกลางหิมะนั่งกลางแดด นั่งบนหนามเดินบนหนามนอนบนหนามไม่อาบน้ำเป็นปี ผิวกายเนี่ยไม่คิดจะเอามือลูบฝุ่นเลยเป็นตะปุ่มตะป่ำไปหมด จนทั้งมาอดอาหาร อดอาหารเนี่ยพระเจ้าบอกเอามือลูบท้องเนี่ยสัมผัสถึงกระดูกสันหลัง เอามือลูบไปที่แขนขนหลุดติดมือมาจะลุกไปปัสสาวะก็เซล้มพับลงเพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย ทำสมาธิก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ พระเจ้าไม่ใช่ทางละเปลี่ยนเลิก กลับมากลืนกินอาหารหยาบแล้วก็ระลึกถึงอานาปานสติ ทำสมาธิดีกว่า เราได้สุขอันเกิดจากสมาธิก็เลยมาลองทำใหม่ พอทำสมาธิไปเกิดความสุขขึ้นมา ท่านก็นึกเอ๊ะท่านควรจะกลัวความสุขอันเกิดจากสมาธิไหมเนี่ย ก็มาคิดไม่น่ากลัวนะ เพราะสุขนี้ไม่ได้เกิดจากรูปเสียงกลิ่นรส ท่านก็ทำต่อ พอทำต่อไปปุ๊บนะก็ได้จิตตั้งมั่นเห็นการเกิดดับ ได้วิชาหนึ่งคือปุเพนิวาสานุสติญาณไม่มีประมาณ ได้วิชาสองจุตูปปาตญาณนะไม่มีประมาณได้วิชาที่สามคืออาสวัคยญาณญาณในการสิ้นไปของอาสวะหลุดพ้น ก็เลย มาเปิดเผยจำแนกแจกแจงบอกวิธีเข้าถึงความไม่ตายแต่ครั้งแรกที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ยท่านท้อใจ ท่านก็มองโอ้โหใครมันจะรู้ตามได้บ้างวะเนี่ย ท้อใจ พอพรหมรู้ว่าพระเจ้าท้อใจ บอกโอ้โลกจะฉิบหายเสียแล้วนะเนี่ยนะพระเจ้าท้อใจมาปรากฏต่อหน้าพระเจ้าขอให้พระเจ้าแสดงธรรม แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพระเจ้าก็ระลึกได้ด้วยพระองค์เอง ว่า สัตว์ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยเนี่ยยังมีอยู่ นะในโลก สัตว์ผู้นี้จะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ฟัง ไม่ได้ยินได้ฟังธรรมสัตว์ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมีเป็นแน่ ท่านจึงตัดสินใจแสดงธรรมโดยมองตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุแล้วเห็นสัตว์เนี่ยเปรียบเหมือนบัวสามเหล่าใต้น้ำปริ่มน้ำพ้นน้ำ ก็เลยตัดสินใจแสดงธรรม ดังนั้นธรรมะที่พระองค์แสดงก็เนี่ยยืนหยัดมาให้พวกเราได้ อ่านได้ฟังได้ศึกษากัน 2,000 กว่าปีดังนั้นเราจะใช้หลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกที่ ทรงจำและสืบทอดกันมาภิกขุเป็นเพียงแค่ผู้เดินตาม ทรงจำธรรมะของตถาคตมาถ่ายทอด ดังนั้น คนที่สอนมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้า ที่เหลือคือผู้ฟัง ผู้ฟังถูกเรียกว่าสาวก สาวกาสาวโกแปลว่าผู้ฟัง อันนี้เป็นผู้ฟังแบบนักบวชอันนี้เป็นผู้ฟังแบบฆราวาส นักบวชเนี่ยเป็นผู้ฟังแบบอยากไปเร็วอยากไปเร็วใช่ไหมผู้เจ้าก็บอกถ้าอยากไปเร็วมาเข้ามา ปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะ เอาบาตรไปเอาจีวรไปทำตัวอย่างนี้เข้าถึงอาชีพขอทานนะ เดินไปตามบ้านนี้นะเดี๋ยวเขาจะให้อาหารไม่ต้องทำมาหากินนะ ไม่ต้องไปทำครัวไม่ต้องไปหุงหาอาหารขออาหารเขาต้องมีสักบ้านให้เรากินแน่นอนเธออยู่ได้ไม่ตาย วางระบบการเลี้ยงชีวิตใหม่หมด เพื่อให้บรรพชาการบวชนั้น เป็นโอกาสว่าง ให้เขาวันทั้งวันเนี่ยเขาว่าง ต้องการอย่างนี้ว่างเพื่อทำอะไร ให้เธอเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิ ไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรี ถึงยามสองให้นอนยามสามให้ตื่น ตื่นแล้วให้เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิมาจนทั้งเช้าแล้วก็ภิกขาจารออกบิณฑบาตฉันทำกิจข้อวัดล้างบาตรเช็ดบาตรเข้าน้ำห้องท่าอะไรเสร็จปุ๊บก็เดินจงกรมนั่งสมาธิต่อเลย เพื่อทำจิตให้หลุดพ้นให้ได้เพื่อให้รู้ชัดว่าเฮ้ยไม่ตายเนี่ยมีจริง อย่างเงี้ย เพ่งพิสูจน์ข้ออรรถข้อธรรมของพระศาสดาให้ได้ นี่คือหน้าที่ ของเราสาวก พวกอยากไปเร็วทำอย่างนี้พวกอยากไปช้าทำยังไงไปเรื่อยๆพวกเรานี่ไปเรื่อยๆ พวกเราไปเรื่อยๆก็เลยต้องมีกรอบระเบียบที่พอประมาณก็เอาแค่ศีลห้าเอาศีลห้าให้ดีศีลห้าดีมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คือเชื่อพระพุทธเจ้าว่าท่านตรัสรู้จริงแน่นอน เชื่อพระธรรมที่หลุดจากปากพระเจ้าว่าเป็นธรรมะที่ทำให้คนหลุดพ้นได้แน่นอนและเชื่อพระสงฆ์ว่าผู้ปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่พระเจ้าสอนเนี่ยมี และหลุดพ้นได้ โยมเชื่อมั่นอย่างเนี้ยมีศีลห้าบริบูรณ์เนี่ยสี่อย่างพระเจ้าบอกให้พยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้ว เห็นนะไม่ยากนะ แต่มั่นคงกับพระพุทธเจ้าจริงๆเป๊ะๆเชื่อหนึ่งเดียวเลยเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้จักเทวดาทั้งหมด อายุขัยเทวดาทั้งหมดรู้คติแม้เทวดาเหตุให้ไปเป็นเทวดาและหลังจากตายเทวดาจะไปเป็นอะไรไม่มีเทวดาคนไหนพระเจ้าไม่รู้จักเทวดา ชั้นหนึ่งคิดนิดเดียวว่าเทวดา ชั้นนี้ไม่มีภิกขุรูปใดมาขึ้นมาได้พระเจ้าไปนั่งสมาธิบนหัวพรหมเลย โมคคัลลานะขึ้นไปบ้างพระมหากัปปินะขึ้นไปบ้าง นั้นลูกศิษย์พระเจ้าก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปนั่งบนหัวพรหมหมด พรหมบอกว่ามากันได้แค่นี้เหรอแหมดูถูกอีกนะ โมคคัลลานะบอกมีเยอะกว่านี้นะแต่ขึ้นมาแค่นี้ก่อน เนี่ยนั้น พวกพรหมบางพวกเนี่ยที่มีอายุยืนยาวมาก ก็คิดว่าตนเองเนี่ยเที่ยงแท้ไม่ตาย พวก พรหมหรือเทวดาพวกอากาสาวิญญาอากินเนวสัญญาพวกนี้อายุ 20,000 กับ 40,000 กับ 60,000 กับยาวนานมากซึ่งพระเจ้าบอกเลยว่าเทวดาพวกนี้ ไม่ใช่โอกาสในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์พวกนี้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ไม่เห็นอนิจจังพูดเรื่องความตายนี่ไม่สนใจ อายุยืนมาก พวกเรานี่เป็นพวกมนุษย์อายุน้อยนะเรียกว่าอยู่ในชมพูทวีป มนุษย์นี่จะมีสี่พวก พวกอายุยืนที่สุดเท่าที่เจอคือกี่ปี 336,000 ปี มนุษย์อายุยืนขนาดนั้นนะเรียกว่าชุมชนชาววิเทหะนะพระเจ้าแบ่งมนุษย์เป็นสี่กลุ่ม ปุพพวิเทหะอุตตรกุลุอมรโคยานะแล้วก็ชมพูทวีป91 กัปที่แล้วเนี่ยมนุษย์อายุ 80,000 ปี 303,000 นี่ เลย 80,000 ปีเลย91 กัปขึ้นไป และพวกเราเป็นพวกมนุษย์ใกล้ๆจะยุคสุดท้ายตามที่พระเจ้าพยากรณ์ ตอนนี้พวกเราอยู่ในระดับมนุษย์อายุ100 ปีเนื่องจากศีลธรรมของหมู่สัตว์เนี่ยเสื่อมลง มนุษย์ก็อายุสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆจากเดิม 80,000 ปีเมื่อ91 กัปที่แล้ว ตอนนี้เหลือ100 ปี และพระเจ้าบอกมนุษย์จะอายุลดลงไปจนเหลือ10 ปี นี่เป็นเกณฑ์ต่ำสุดของมนุษย์ผู้หญิงอายุ5 ปีจะมีบุตร ดูดีๆ ตอนนี้ผู้หญิงอายุลดลงเรื่อยที่มีลูก น่าจะในอินเดียที่ข่าวเนี่ยประมาณอายุ10 ขวบหรือ9 ขวบเนี่ยมีบุตรแล้ว นั้น ถ้าลงไปเหลือ5 ปีมีบุตรนี่ เริ่มเป็นยุคมนุษย์อายุ10 ปี พระพุทธเจ้าบอกว่าอาหารประเภทเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยอาหารปลาณีตจะไม่มีในโลก อาหารปลาณีตจะหมดจากโลกไปมนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้า แล้วก็ทุกคนจะมีอาวุธในมือ ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน อกุศลธรรมเจริญถึงขีดสุด คำว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครูอาจารย์ไม่มีในโลก เสมอกันหมด ไม่สนใจ ไม่มีการเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำ จากนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกจะเกิดยุคสัตตันตรกัปเนี่ยฆ่ากันตายตลอด7วัน ใน7วันนี้ฆ่ากันตายทั้งโลก แต่จะมี ผู้คนอีกเล็กน้อยที่ ไม่เข้าร่วมวงนี้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ แล้วหลังจากฆ่ากันตายหมดแล้วตลอด7วันพวกนี้ก็ออกมา แล้วก็เริ่มฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่มนุษย์ก็อายุยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ นี่เป็นที่พระเจ้าพยากรณ์จาก91กัปที่แล้ว ลงมาเหลือ10ปีตีขึ้นไป 80,000 ปีอีกทีหนึ่ง และถ้าเราหลุดจากพระพุทธเจ้าองค์นี้แล้วเนี่ย เราจะหายไปยาวเลย จนมนุษย์อายุ 80,000 ปีเพราะ 80,000 ปีที่แล้วมีผู้เจ้าเกิดมาในระหว่างเนี่ย7พระองค์ แต่จากนี้ไปแล้วเนี่ยจะว่าง ผู้เจ้ายาวเลยจนมนุษย์ 80,000 ปีครั้งหนึ่ง เป็นยุคที่มนุษย์มีศีลธรรมถึงสูงขีดสุดเลย บ้านเรือนเนี่ยไม่ต้องปิดประตูบ้าน ไม่ต้องล็อกกลอนออกจากบ้านก็เปิดประตูทิ้งไม่มีขโมย ไม่มีการฆ่าไม่มีขโมยศีลห้าบริบูรณ์หมด น่าอยู่ไหมเมือง น่าอยู่นะ ศีลธรรมเจริญขีดสุด แล้วพระเจ้าบอกมนุษย์จะแออัดยัดเยียดมากเยอะมากเลย เมืองต่อเมืองนี่ระยะ ไก่บินตกอะ ไก่อีกเมืองหนึ่งละอีกอำเภอหนึ่งละ นะคนเยอะมาก อายุยืนอายุยืน พระเจ้าเล่าสมัยท่านเป็นพระเจ้ามคเทวะ เป็นพระราชา ท่านตั้งกัลยาณวัตรไว้คือ ถ้าผมงอกแล้วให้ออกบวช แล้วก็คราวนั้นเนี่ยท่านสอนแค่พรหมวิหารสี่ คนทั้งหลายก็เลย พากันไปเป็นพรหมกันเต็มเลย กัลยาณวัตรนี้ดำรงอยู่ได้ 84,000 ชั่วคน คนคนหนึ่งตอนนั้นอายุ 336,000 ปี เป็นเด็ก 84,000 ปี เป็นอุปราชเตรียมครองราชย์ 84,000 ปีครองราชย์ 84,000 บวช 84,000 ปี แต่ผู้เจ้าบอกว่ากัลยาณวัตรที่ท่านตั้งในครั้งนี้เป็นไปถึงนิพพาน กัลยาณวัตรก็คือมรรคมีองค์8หรือศีลสมาธิปัญญา หรือพูดย่อหนึ่งเดียวก็อานาปานสติ คือกายคตาสติ เนี่ย เราจะได้กลับบ้านเก่าที่แท้จริง นะ กลับบ้านเดิม นะ บ้านหลังนี้ก็ต้องทิ้งไปตามเหตุตามปัจจัย ว่าไง
ขอโอกาสพระอาจารย์คำว่าสภาวะเดิมที่ท่านอาจารย์อธิบายเมื่อกี้เนี่ย ถ้าพวกผมขณะนี้ ผมมีความรู้สึกว่า มันไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายเหมือนคนทุกคนนั่งอยู่ขณะนี้เหมือนจะไม่ตายไอ้ความรู้สึกอันนี้หรือเปล่าอาจารย์ที่ว่าสภาวะเดิมแต่เรายังมองไม่ออกเลยไงครับหรือ
ใช่คือสภาวะที่เรา กำลังเข้าไปดูสิ่งสิ่งหนึ่ง ถ้าเรา สังเกตสิ่งสิ่งหนึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยยกตัวอย่างอย่างนี้ว่า เธอเห็นเนี่ยคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็นถามสาวกเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึก พระเจ้าถามเป็นเพราะอะไร ก็บอกว่านั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราพระเจ้าบอกถูกต้อง ถ้าใครก็ตามเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งตั้งแต่เกิดจนกระทั่งแตกทำลายหายไป เราจะมีปัญญารู้เลยว่าสิ่งนั้นกับเราผู้สังเกตคนละตัวกัน จริงไหม นั่นแหละ พระเจ้าเรียกเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นเนโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พระองค์จึงให้เราเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับเรื่อยๆ เห็นรูปเกิดดับเราจะเริ่มรู้ว่ารูปไม่ใช่เรา พอเห็นจิตเกิดดับจะเริ่มรู้จิตไม่ใช่เรา เอาแล้วใครเป็นคนสังเกตจิตที่เกิดดับล่ะมันต้องมีอยู่ตัวหนึ่งก็อยู่ในเรานี่แหละ ดังนั้นสภาวะนิพพานอยู่ในเรานี่แหละ สภาพที่ไม่ตายณวันนี้สิ่งสิ่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่าสัตตานังเนี่ย ก็กำลังใช้ขันธ์ห้าอยู่ ความไม่ตายเนี่ยกำลังใช้ความตายอยู่ นะ เนี่ย ก็ เลยบอกว่า ทุกคนมีสภาพเดิมอยู่แล้วไง แต่กลับไปหามันไม่ได้ เพราะเราดันพอใจจิต แล้วก็เกาะจิตตลอดเลยพอใจกายพอกายตายก็รู้สึกว่าฉันตายมีอะไรตายทั้งที่พระเจ้าบอกไม่มีอะไรตายนะ สภาพเดิมเธอเนี่ยอยู่ตลอด พระเจ้าจึงเรียกว่าผู้ยึดติด เป็นผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏสภาพที่ไม่ตายของทุกคนเนี่ยกำลังท่องเที่ยวไป เป็นเทวดาบ้างนรกบ้างมนุษย์บ้าง ที่เวลาท่องเที่ยวไปภพข้างล่างมันทุกข์ไง เวลาท่องเที่ยวไปภพข้างบนก็สุขหน่อยแต่สุขก็ไม่ได้สุขถาวรอีกมีทุกข์เจืออีก พระเจ้าจึงบอกในสังสารวัฏไม่มีอะไรสุขแท้ไงนี่คือปัญหา ดังนั้นถ้าในสังสารวัฏเนี่ยมีสุขแท้พระเจ้าก็เอาเหมือนกันแต่เนื่องจากสุขถาวรไม่มี ทำสมาธิได้กี่ขั้นก็เสื่อมก็ดับหมด ไปเป็นพรหมเป็นเทวดาขนาดไหนผู้เจ้ามีญาณอย่างรู้ไปแก่เจ็บตายหมดเลย ที่ไหนมีที่ที่ไม่ตายไม่มี ไม่มีเลย นี่แหละ เป็นวิธีทางออกจากความแก่เจ็บตาย ที่ศาสดาของเราผู้รู้ผู้เห็นผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ ค้นพบและ จำแนกแจกแจงเปิดเผยเอาไว้